เมื่อเทรนด์หน้าจอแสดงผลของสมาร์ทโฟน เริ่มเข้าสู่ดีไซน์ไร้ขอบ Xiaomi Mi Mix จึงเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่เราอยากจะแนะนำให้ได้รู้จักกัน Xiaomi Mi Mix เป็นสมาร์ทโฟนแบรนด์จีนที่วางขายในประเทศจีนเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว เป็นมือถือหน้าจอขนาด 6.4 นิ้ว ที่มีความพิเศษคืออัตราส่วนของหน้าจออยู่ที่ 17:9 ทำให้พื้นที่ด้านบนของตัวเครื่องถูกหน้าจอแสดงผลกินพื้นที่ขึ้นไปจนสุดขอบ กลายเป็นดีไซน์ที่แปลกตา แตกต่างจากมือถือรุ่นอื่นๆในท้องตลาด จะใช้งานมือถือ หรือดูหนังก็เต็มอิ่มเต็มสัมผัส และด้วยความแปลกตานี้เองทำให้ Xiaomi Mi Mix เป็นมือถืออีกเครื่องที่หน้าจอดูสวยสะดุดตา รวมทั้งรอบๆตัวเครื่องก็เป็นวัสดุเซรามิกที่ช่วยขับความงามของมือถือให้มากขึ้นอีกด้วย แต่ด้วยดีไซน์ไร้ขอบนี้ก็ทำให้มาตรฐานของการออกแบบมือถือในบางจุดเปลี่ยนไป ซึ่งจุดแรกก็คือกล้องหน้าของมือถือที่ปกติแล้วตัวเลนส์จะอยู่ด้านบน แต่พอด้านบนไม่มีพื้นที่ให้เลนส์ของ Xiaomi Mi Mix จึงย้ายมาอยู่ด้านล่างแทน ทำให้เวลาถ่ายเซลฟี่ต้องกลับเลนส์กล้องไปไว้ด้านบน ไม่งั้นจะเจอมุมงัดแทนหน้าไม่สวยแน่ๆ อีกจุดหนึ่งก็คือลำโพงสนทนาที่ได้หายไป ซึ่งจริงๆแล้ว Xiaomi Mi Mix มีลำโพงสนทนานะ แต่ว่าถูกซ่อนอยู่ภายในตัวเครื่องด้วยเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งก็ทำให้เราสามารถพูดคุยสนทนาได้ตามปกติ ซึ่งเวลาใช้งานเป็นโทรศัพท์ เสียงสนทนาจะออกมาทาง body ของตัวเครื่อง ทั้งฝั่งหน้าจอแสดงผล และพื้นผิวด้านหลังของตัวเครื่อง โดยเวลาใช้งานต้องเอามือถือแนบไว้กับหูนะครับ จะได้ยินเสียงชัดเจน นอกจากดีไซน์แล้ว ลองมาดูที่สเปคเครื่องกันบ้าง หน้าจอของ Xiaomi Mi Mix เป็น IPS LCD ที่ให้ภาพสีสันสว่างสดใส นุ่มนวลเข้ากับระบบปฏิบัติการ MIUI ที่ดูเรียบง่าย สายหวานมาก ๆ ส่วนด้านฮาร์ดแวร์ก็ใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 821 ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับ Google Pixel GPU Adreno 350 และมีแรมให้เลือกใช้งานทั้ง 4 GB และรุ่นที่รีวิวอยู่นี้ก็มีแรมสูงถึง 6 GB จึงสามารถรันเกมกราฟิกหนัก ๆ ได้อย่างไหลลื่นชิลๆเลย ทางด้านกล้องของ Xiaomi Mi Mix นั้น ประสิทธิภาพอาจจะไม่เป็นไปตามที่หวังเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับราคาของเครื่อง แต่ก็ได้ทำรูปแบบการใช้งานของกล้องหลังออกมาให้ใช้งานได้ง่าย ทั้งการชดเชยแสง สั่งชัตเตอร์ หรือแฟลชแบบไฟฉาย ส่วนกล้องหน้าสำหรับเซลฟี่นั้น นอกจากจะต้องกลับกล้องแล้ว ก็ไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรให้แปลกใจมากมาย จะมีก็แต่ความละเอียดของภาพจากกล้องหน้าเพียง 5 ล้านพิกเซล มาแสดงผลบนหน้าจอ 6.4 นิ้ว มันเลยดูแปลกๆอยู่นิดหน่อยเท่านั้น สรุปนะครับสำหรับ Xiaomi Mi Mix ก็เป็นสมาร์ทโฟนสำหรับใครที่ชอบมือถือจอใหญ่ดีไซน์สวย และใช้งานมือถือในรูปแบบทั่วๆไป ดูหนังหรือเล่นเกม แต่ถ้าหวังใช้งานกล้องดีๆด้วย ก็คงเป็นตัวเลือกที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครไม่สนใจเรื่องกล้องมือถืออยู่แล้ว ก็ลองรับ Xiaomi Mi Mix ไปเป็นหนึ่งในตัวเลือกสมาร์ทโฟนคู่ใจดูนะครับสำหรับ Thaiware รีวิวในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ